สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องหลังบ้านเห็นบ่ บ่เป็นตะเบิ่งเลยบัดนี้เห็นบ่ มืดมากเลยพี่น้องเห็นบ่ แดดสิเข้าฮอดแต่บ่ถึงเลย มันน่ากลัว เห็นไหมตอนที่มันไม่มีใบแล้วทีนี้พอใบปกคลุมเนาะ มันก็มืดไปหมดทีนี้พี่น้องมันก็บ่น่าเข้ามาแล้วเห็นบ่ บ่จักยุงบ่จักหยังแล้วต่อไปสักหน่อยเนี่ยนะพี่น้องข่อยเว้าให้ฟังเนาะ ว่าสิให้พามาเบิ่งเห็นบ่ มาเก็บอันยอดเขียงพี่น้องมาหาเก็บยอดเขียงหาเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังหั่นนะ ข่อยก็เลยถ่ายให้เบิ่งนำหั่นนะว่า นี่ล่ะอันย่ำย่ำใบมันขึ้นมาข่อยสิ <laughs> ข่อยสิย่างบ่ได้แล้ว อืม เพราะฉะนั้นต้องถือแนวตัดหญ้าตัดหยังเข้ามานำได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง มันอันนั้นตัว มันหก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  เจ้าคิดสภาพเด้อปีกายเนี่ยข่อยมาอันข่อยมาเฮ็ดหัวผู้เดียวเจ้าคิดเบิ่งในป่าน่ะพี่น้อง เออ ข่อยย่างเข้ามาเฮ็ดหัวผู้เดียวข่อย นี่เห็นบ่นี่หัวมันล้มเนาะข่อยจับจับขึ้นบัดนี้ อัน มันต้องไปอ้อมอ้อมฝากกันไปแต่ว่ามันติดตรงต้นไม้ล้มแบบนั้นน่ะพี่น้อง เราก็ต้องหาวิธีที่แบบว่า เอาเอาหัวตั้งขึ้นก็กันได้หลายอย่างพี่น้องกันสัตว์ป่ากันหยังไว้อย่างว่าบ่เฮ็ดนี่บ่ได้ปล่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าฝรั่งเพิ่นว่าปล่อยว่าซั่นโอ้ย ข่อยก็บ่ปล่อยแหละเนาะเพราะว่าของข่อยเขามาหากินอยู่ในนี่เนาะ อืมข่อยก็อยากเฮ็ดหัวเฮ็ดหยัง ก็ทยอยซื้อเอาพี่น้องทยอยซื้อว่าอันซื้อหัวเท่าที่ กำลังเฮามีเนาะถ้า ถ้ามันอันนี้หลายเฮาก็ เอาแต่เฉพาะที่ว่าทางที่เฮาเที่ยวเฮาเดินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปอ้อมเอาเบิดซุหม่องซุบ่อนดอกหั่นนะ ข่อยก็อั่นพ่อใหญ่ก็ยอมเอ้ยเจ้าสิอ้อมไปหยังเด้อ บ่แม่นเด้ข่อยก็ต้องอ้อมจัง เบ้ยตัวนี้มางามแท้ล่ะบ่น่ะเห็นบ่ หลายคักเด้อพี่น้องอันบ้านข่อยไอ้ยอดเขียงนี่แหมมาหลายแท้ อืมหลายคัก มันก็ป่าเนาะมันก็มีตัว มันก็มีเป็นเรื่องธรรมดาล่ะพี่น้องมันถึกฝน มันก็งามแต่บัดนี้ ถ้าอยู่เลาะริมน้ำคือบ้านเฮาพี่น้องจินตนาการเด้อสมมติว่าเราไปหาหน่อไม้ริมธารน่ะนะหมู่เจ้าเคยมีบ่บ้านบ้านหมู่เจ้าแบบ แบบอันบ่ได้ไปหากินน้ำหน้าเจ้าของดอกไปน้ำห้วยน้ำหนองจังซี่นะพี่น้องทางบ้านข่อยเป็นสภาพแนวนี้เนาะ เออบัดนี้เฮาก็สิไปพ้ออันนั้นเด้ ก็สิไปพ้อป่าพ้ออัน ป่าหน่อไม้หั้นนะบัดนี้ก็สิเป็นน้ำ น้ำเฟื่อยลงไปเนาะเออ บัดนี้ก็สิมียอดเขียงยอดอีหลอกอีหยังหลายอย่าง หน้านี่นะพี่น้องเนาะเออ นี่เห็นบ่ยอดเขียงเว้าแล้วก็พ้อยอดเขียงโลด อืม หลายคัก ข่อยเก็บไปซุมื้อบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องข่อยเก็บไปใส่อันแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ปนกันแล้วก็อัน ข่อยก็สิล้างใส่ตู้เย็นไว้สดแข็งจังแดงดีขึ้นหยังตัวพี่น้องเออยามเฮาสิกินแล้วเฮาก็เอาออกมา แกงโลดหั้นนะแต่ว่า พูดถึงว่ามันบ่ยากดอกถ้าเขาถ้าสิกินน่ะบ่ย่าง ย่างมาเก็บบัดเดียวโลดจวดหลังบ้านนี่ อืมมันบ่ได้ไปไกลไส อืมมางามแต่บ่ดู ลี่อยู่ไสข่อยก็อันอันหาเก็บเจ้าเนาะขอโทษเด้อหลายเด้อ อืม พุ่นน่ะพี่น้องละอืม ลี่ลบมุมอยู่ข่อยก็หาเจ้าพ่อได้อยู่เนี่ย เจ้ายอดงามเนาะ อันนั้น อันข่อยลี่อยู่ปันไดก็ มาหาเด็ดข่อยไม่ใหญ่นี่สิว่าอยู่เด้อเนาะ มาจอบขอนนี่ดูดูเพราะว่ามันเป็นอัน ขอนอันนั้นเนาะ ข่อยก็มาจอบตัว ขอนเห็ดข่อย ยามใดมันสิเกิด จักน้อยพี่น้องจักน้อย อันช่วงเก่าช่วงข่อยอันอันซื้อบ้าน ช่วงเดือนสิงหากรกฎาอีกเดือนสองเดือนนี่เห็ดนางรมเต็มขอนโลดนี่ ขอนมันเคยเกิดวะ เก็บกิน เก็บกินในขอนนี่แหละแต่ตอนบ้านเห็นแต่ตอนบ้านได้เขาอันพ่อใหญ่บ่ให้เขามานะ โอ้ขอนนี่บ่ มีตั้งแต่ไอ้กวางมาเกียนเด้ กวาง พวกกวางพวกอีหยังแล้วแน่ที่มันสัตว์ที่มันกินเห็ดน่ะเนาะพี่น้องอืม เขากินไหม พอแต่พ่อข่อยสามารถเข้าป่าได้ <laughs> ดับ ดับเลยเห็ด บัดนี้กวางมันก็ไปกินอย่างอื่นละมันก็กินแบบยอดไม้ยอดไหลไปเนาะพี่น้องเนาะอืม แบ่งให้ข่อยกินน้ำเด้อหั่นตัวกวาง แบ่งกันกินตัว อืม พูดน่ะมืดตึบรถพี่น้องค่ะไม่ได้หนีเห็นบ่ เฮ้ย บ่หนาเขาดอกพี่น้องย่ำนี่ หน้าฝน หมายความว่าฝนตกเสมอนะ จะว่าหน้าได้เป็นหน้าได้เขาก็เอิ้นละอันใด เมื่อยแต่ว่า ฝนตกเสมอเด้อช่วงนี้พี่น้องพฤษภานี่ ใบไม้กระโปงยอด บัดนี้ข่อยก็ย่าง ก็คือเมื่อยแล้วบัดนี้ย่างขึ้นโน่น เลาะตีนเขาพุ่นละข่อยไปบ่ไหวดอก เบิดย่างบ่ถึงจักเที่ยอันเขตแดนนั่น อันมันย่านกับพ้องย่านย่าน ย่านสัตว์ป่าพร้อม เฮ็ดไม่อย่างน้อเขาบอกพะแว่จังนะฮะ เฮ็ดอะไรเหรอ เฮ็ดไร เราไม่รู้จักคุณ คุณไม่รู้จักเรา เราก็ไม่รู้จักคุณเนาะ เพราะฉะนั้นฉันก็ไม่กินคุณใช่ไหม เออ กลับดีกว่าพี่น้องข่อยเมื่อยแล้ว ก็เข้ามาก็ได้หลายประโยชน์ทั้งได้อัน ได้ผักได้หญ้าไปกินพี่น้องแล้วก็อัน ได้มาซ่อม ย่างออกกำลังกายแล้วก็อัน เฮ้ยหกคัก ได้มาอันผ้าเบิงว่าอัน หน้าฝนมันเป็นจังได เขียวหกปึดโหลดนะพี่น้องเออ ว่าเป็นตะยาง โอ้เหี่ยวเกี่ยวขอ แล้วก็อัน เขาเรียกอะไรล่ะไอไอ อืมอหย่างก่อนยุง อันตราย ย่างไป มันมืดโพดนะมันแสงมันบ่เข้ามันก็บ่ไปแต่ย่างหรอกพี่น้อง ป่าเนี่ย อืม ย่างมาจอบเห็ดบ่แม่นหยังดอกจอบเห็ดแล้ว เฮาก็ได้เฮ็ดคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะเออมันก็ได้ผลประโยชน์หลายอย่างอยู่ เอออย่าให้เสียนะ โทรศัพท์นี่ต้องติดตัวตลอด จัดไปอย่าให้เสีย ทั้งเบาทั้งเมื่อย เศร้าหับหับ อืม นี่ไปแต่เห็ดหลายคักพี่น้องมันคือบ่ออกว่ะ นี่เห็นบ่ ต้นไม้ตายเล็ดเฟดลัดฟาดอยู่เห็ดคือบ่ไม่พุ่นน่ะโอ้ พอใหญ่จนยอมโอ้เฮาสิเฮ็ดจังไดล่ะมันค่อยสิไปเบิดอันขอนหมู่นี่แกนเด้พี่น้องเอ้ย ไม้โอกเนาะ แข็งที่ลี่ ไผสิมีเงินมาจ้างคนรถไถ รถดุดปานนั้นพี่น้อง สิจักแสนแล้วจะว่า เฮ้ย ผู้ใดล่ะฮะ เอ้า นั่งถามแม่พี่น้องบอกละ ใช่ข่อยนั่งถามแม่นั่งถามแม่ โอ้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 ย มื้อนี้เมื่อยหลายเติบอยู่ ย่างเลาะ เสียงมวนเถอะเนาะเสียงนก มืดคักบ่พี่น้องเจ้าเบิ่งซอยขอโลดบัดนี้มืดตึบ ถึงแสงสีหลอดแต่ว่าภาพโดยรวมมันมืดพี่น้องเออเข้ามาในนี้มืด เดินไปเนี่ยพ่อใหญ่เลี้ยวบ่เห็นข่อยนะก้มแก้มพ่อใหญ่ซื้อเสียสีแดงมาให้พี่น้อง จะซื้อสีเหลืองเด้อพ่อใหญ่สนอข่อยบ่มักข่อยบ่มักสีเหลือง เขาสิว่าพระมายางได้ในหันบ่ <laughs> เสียสีแดงเห็นไก่ อากาศเริ่มอุ่นสองมื้อแล้วพี่น้องสิได้เอาผักออกมาแล้วบัดนี้ มอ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 